สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำของถูกและดีเป็นมาสก์หน้า เริ่มจากที่เป็น sheet mask ก่อนนะ sheet mask จะมี2ตัว อันนี้ไปได้มาจากตลาดนัดนะ อันนี้เป็น มิงคุ นี้เป็นมาร์ค เป็น sheet mask เป็น Milk Whitening Mask แล้วก็มีส่วนผสมของไข่มุก ช่วยให้หน้าขาว ข้างในนี้ก็มีส่วนผสมของคอลลาเจน ถามว่าเห็นภาษาเกาหลีมันไม่ได้มาจากเกาหลี Made in China ภาษาจีนด้านหลังทั้งหมด ตัวนี้เป็น sheet mask เป็นมาร์กหน้ากาก
เล่นกับเขาว่า
ส่วนแล้วก็อีกตัวหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยได้ราคาถูกมาก ถ้ากล่องหนึ่งก็จะถ้าซื้อยกกล่องก็จะถูกกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันก็ถูกพอตัว อันนี้ถูกหนักเลย ซื้อมากล่องหนึ่งมี 30 ชิ้น ถูกมาก ถูกเวอร์ แผ่นหนึ่งนี่ หาคำเปรียบเทียบไม่ได้ไม่ถึง 10 บาทนะ ถ้าเราบอกกันแบบนี้ก็จะไม่ถึง 10 บาท อันนี้เป็น ของอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ข้างหลังเป็นภาษาจีนเหมือนกัน มาร์กนางฟ้า แต่บางคนเรียกมาร์กจีนแดง เป็น sheet mask Rose Collagen ตัวนี้ ใช้ดีเหมือนกัน เพราะว่าใช้มา2ตัวแล้วนะ จะชอบตัวนี้มากกว่า กลิ่นเหมือนน้ำนม รู้สึกดี เป็นมาร์กเจ้าหญิงตัวนี้มากกว่า ต่อไปเป็น นี้เป็นของมิทีน เป็นมิทีน Egg White Piece of Mask เป็นเนื้อเจล ช่วยกำจัดเป็น cleansing แบบกำจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันตามรูขุมขนแล้วก็ลอกออก ตัวนี้ซื้อมาไม่เกิน 50 บาท รู้สึกดี ปลื้มประทับใจ อีกมาอีกตัวหนึ่ง Amazing Amazing มาก ไม่รู้จะ Amazing ไปไหน มาริตะ โมริตะสิ อ่านว่าโมริตะ โมริตะ โมริตะ มาร์กเต้าหู้ขนาด tester ตัวนี้ซื้อมาเกิน 100 แต่ไม่ถึง 200 แต่เกิน 150 มีแค่ 20 กรัม เนื้อเป็นแบบนี้ กลิ่นเหมือนเต้าหู้ หรือเปล่าไม่ใช่ กลิ่นไม่เหมือนเต้าหู้ กลิ่นคล้ายๆ แต่ไม่เหมือนเต้าหู้ Made in Japan ของแท้ ภาษาญี่ปุ่นข้างหน้าเป็นฉลากแบบนี้ ใช้แล้ว หน้าดูเด็กมาก ฟื้นฟูผิวหน้า กระชับรูขุมขน เลิศ เลิศมาก ถูกและดีวันนี้ มีแค่นี้
พี่ก็เหมือนกันตอนหลังคลอดใหม่ๆอะนะแฟนทักว่านี่ท้องหรือถานที่หายมาก
แค่นี้เท่านั้น
ดีที่ทนและยังไกลเดิมค่ะ
แค่นี้เท่านั้น แต่สิ่งที่จะแนะนำว่ามี2ตัวว่าใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆ
ทีบด้วย
ตัวนี้มันกระชับรูขุมขนดีมาก มาร์ก 20 นาทีรู้สึกได้ ด้วยความที่ว่ารู้สึกได้ หนังหน้ายังไม่ด้านนะ รู้สึกได้ กับตัวนี้รู้สึกได้ รู้สึกดี มิงคุตัวนี้นะกระโปรงสีนี้ เพราะมันจะมีกระโปรงหลายสีมาก แต่เลือกเป็นสีนี้มา แล้วที่เริ่มกระโปรงสีแดง แต่ว่าไม่ได้ใช้ไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เอามาทำรีวิว ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ บ๊ายบาย หมดแล้ว